ค่ะวันนี้ Ladda pa tour Oslo นะคะทุกคน พาทัวร์ Oslo ซึ่งคนเยอะมากนะคะ จะเห็นไหมคะ คนเยอะมากเลยนะคะ คนเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาชมขบวนด้วยนะคะ อย่าอย่าลืมชมคลิปเต็มใน Ladda pa tour นะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ นี่คนเยอะมากนี่อยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมที่วังกันด้วยนะคะ ทุกคน อากาศตอนเช้านี่จะหนาวค่ะ หนาวนิดนึงเพราะว่ามีลมนะคะ มีลม ไปค่ะ ไปชมกัน
ฮัลโหลฮัลโหลฟิน ฟิน Kan jeg ta bilde med deg med veldig fin อ่ะน้องบิวเดี๋ยวเลยเดี๋ยวไปไปยืมเขาก่อน Kan jeg ta ja veldig fin Komme fra Telemark.
Ja,
Komme
med oss, ja.
<laughs> สวยค่ะ เอารูปเลยลูก โอเค ขอบคุณค่ะทุก
คนเยอะมากค่ะที่นี่นะคะ ที่นี่วังนะคะ นี่ข้างหลังนี่เป็นฉากหลังเราเป็นวังนะคะ แล้วก็จะมีกษัตริย์นั่งอยู่ตรงระเบียงค่ะ กษัตริย์แล้วก็ราชินีแล้วก็ลูกด้วยนะคะ รอชมคลิปเต็มนะคะ